นะเรื่องความเันน <labels> ี้ยเด้อ

ไ้ตวมดูมันดูม <utet> ันดามันีมดมันามันจะของมเมตที่ัตายมนดูเจ้แขนด้วยอ่ะยัดด้วยด้วย

nha mình được nghe <coughs>